กระทรวงแรงงานยืนยันกำหนดโอนเงินเยียวยาประกันสังคมให้ผู้ประกันตนให้กับนายจ้างและก็ลูกจ้างมาตรา 33 ครอบคลุม 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ออกมายืนยันว่าในระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมนี้จะดำเนินการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ ให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม 10 จังหวัดแรกใน 9 กิจการ ทั้งนี้สำหรับลูกจ้างมาตรา 33 ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มอีก 3 จังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติมจะดำเนินการโอนเงินให้ภายในวันที่ 9 สิงหาคม 2564 นี้ เช่นเดียวกันในวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหาคม จะดำเนินการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ให้กับนายจ้างมาตรา 33 ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม 10 จังหวัดแรกใน 9 กิจการ ทั้งนี้สำหรับนายจ้างมาตรา 33 ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มอีก 3 จังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติมมานั้นจะดำเนินการโอนเงินให้ในวันที่ 9 สิงหาคมโดยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มแรงงานและก็ผู้ประกอบการตามมาตรการบรรเทาผลกระทบโควิด -19 ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและก็เข้มงวดตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นชอบขยายพื้นที่เยียวยาผู้ประกอบการและก็ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการโควิด -19 จาก 10 จังหวัดมาเป็น 13 จังหวัด จังหวัดที่เพิ่มมาก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และก็พระนครศรีอยุธยา ส่วนการให้เงินก็จะจ่ายผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับบัตรประชาชนของลูกจ้างเท่านั้น ส่วนนายจ้างถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะโอนเงินผ่านพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเช่นเดียวกัน และนายจ้างที่เป็นสถานะนิติบุคคลจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตามชื่อนิติบุคคลนายจ้าง ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 สามารถตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ